สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสวาสนา หรือว่าแนวทางของชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องคนวันอาทิตย์ วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีโชคใหญ่ลาภก้อนโตๆแต่ว่าปัญหายังมียังต้องรับผิดชอบยังต้องสะสางนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินดาบ อัศวินดาบคือการแก้ไขปัญหาคือการเดินทางคือความมุ่งหน้าเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไปให้ประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้การงานมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทาง มีการย้ายที่ทำงานด้วย หรือไม่ก็จะมีอุปสรรคใหม่ๆเข้ามาให้สะสางนะครับ ต้องอาศัยความอดทนเป็นพิเศษ มุ่งมั่น อดทน ขยัน เพื่อโอกาสใหม่ๆครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินดาบ เป็นอัศวินไม้เท้านะครับ อัศวินไม้เท้าคือ การเดินทางเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเพื่อความก้าวหน้าเพื่ออนาคตที่ดีต่อไปนะครับ ทั้งสองส่วนนี้อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้าคือการเปลี่ยนแปลงการงานเพื่ออนาคต บางคนก็จะมีความมุ่งมั่น บางคนอาจจะมีอุปสรรค บางคนมีเรื่องต้องสะสาง ต้องจัดการ ต้องแก้ไขครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภ เป็นกงล้อของชีวิตที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาววันอาทิตย์ ให้มีโอกาสใหม่ๆ พลิกสถานการณ์ที่ไม่ดี พลิกเหตุการณ์ที่วิกฤต พลิกเรื่องราวที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน บางคนได้งานใหม่ บางคนมีการค้าขาย มีการตกลงธุรกิจการงานใหม่ๆ ที่จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ได้รับงานใหญ่ๆ งานสำคัญสำคัญ การค้าขายจะดีขึ้น และที่สำคัญคือ เรื่องของการเงิน วันนี้ชาววันอาทิตย์จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆ เพื่ออนาคตเพื่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับ รับเงินมั่นคงขึ้น พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับ รวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆของชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อที่ควรแนะนำเกี่ยวกับ Wheel of Fortune คือเรื่องของ บุญวาสนา สิ่งที่จะส่งเข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะแตกต่างกันไปแต่ละคนนะครับเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไปสิ่งที่ได้รับก็อาจจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นักนะครับก็เอาเป็นข้อมูลในการพิจารณาเรื่องของดวงโอกาสและโชคลาภด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โอกาสโชคลาภหรือว่าทิศทางแนวทางรวมทั้งข้อแนะนำสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันอาทิตย์นะครับเป็นแปดดาบนะครับยังเป็นเรื่องที่ มีความรับผิดชอบอยู่มีภาระมีหน้าที่มีเรื่องต้องจัดการปัญหาบางอย่างอาจจะ ยังอยู่ในสิ่งที่ท่านจะต้องรีบสะสางอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทบาทการงานเรื่องของภาระพันธะข้อผูกมัดบางเรื่องนะครับรวมทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานมีการเดินทาง หลายอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับเพื่ออนาคตเพื่อการที่จะต้องมุ่งหน้าต่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมและโอกาสสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีรายรับมีการเงินมีทรัพย์สินมีความมั่นคงพลิกชีวิตได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่ามองข้ามว่าภาระพันธะข้อผูกมัดที่ชาววันอาทิตย์ยังมียังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ยังเป็นวันที่มีปัญหามีเรื่องต้องควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันจันทร์คือเจ็ดดาบปัญหามาพร้อมกับคน คนที่เราไปพบปะคนที่เราไปเจอคนที่เราอาจจะไปติดต่องานด้วยเหล่านี้นะครับอาจจะมาพร้อมกับความขัดแย้งมาพร้อมกับความไม่เข้าใจมาพร้อมกับเหตุผลบางอย่างที่เรา รับไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายได้หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาที่เชื่อมโยงไปถึงส่วนอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันจันทร์วันนี้จะทำสัญญาจะตกลงใดๆก็ตามขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังป้องกันปัญหารวมทั้งระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีดาบนะครับก็ต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยด้วยเหตุผลด้วยสติปัญญาด้วยความรอบคอบนะครับคือปัญหามันมีอยู่แล้ววันนี้จะทำอย่างไรถึงจะจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับสตินะครับความมั่นคงของจิตใจเหตุและผลต้องมีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นหกเหรียญเรื่องดีๆบ้างนะครับส่วนการเงินวันนี้มีรายรับมีรายได้นะครับจากปัญหาเราก็มามาถึงส่วนที่ดีวันนี้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองและพี่น้องชาววันจันทร์ก็เป็นคนใจบุญด้วยทำบุญสร้างกุศลเป็น สะพานของการเงินเป็นสะพานของบุญกุศลได้ดีเป็นพิเศษในวันนี้นะครับมีเงินที่ใช้จ่าย คล่องมือนะครับวันนี้มีการเงินที่อยู่ในสภาพที่คล่องประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเดทเดทคือปัญหาสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็เหตุการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางระมัดระวังด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนที่กำลังต่อสู้กับปัญหาเพื่อที่จะผ่านพ้นอุปสรรคเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไปให้มีความราบรื่นกว่าเดิมนะครับอาจจะมาจากคนมาความเสียหายมาสร้างความวุ่นวายมาเกิดความขัดแย้งรวมทั้งปัญหาของสุขภาพปัญหาของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นแต่จุดดีคือการสร้างบุญสร้างกุศลรับเงินรายได้ดีขึ้นและก็สั่งสมบุญกุศลไว้เป็นแนวทางเพื่อป้องกันภัยทั้งหลายทั้งปวงให้กับตัวเองอนาคตจะดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ทำบุญสร้างกุศลนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีปัญหามีความคลุมเครือแต่ว่าดวงของชาววันอังคารคือโดดเด่นดังดวงตะวันที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้และมีความมั่นคงร่ำรวยครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจอาจจะเจออุปสรรคตรงนั้นตรงนี้เจอเรื่องต้องตัดสินใจมีความยุ่งยากลำบากใจในการที่จะคิดจะทำจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ท่ามกลางปัญหารอเวลารอจัดการปัญหาด้วยความรอบคอบนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสองเหรียญนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับปัญหาเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างจะมาแบบรวดเร็วมาแบบเยอะๆมาแบบมากมายพอสมควรทีเดียวนะครับแม้ว่ารายได้จะมีแต่ว่าปัญหาตรงนี้ก็มาก่อนนะครับมาให้เราต้องสะสางต้องจัดการเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารควรระวังเรื่องของรายจ่ายไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามสำหรับพี่น้องชาววันอังคารนะครับเป็น The Sun เป็นดวงตะวัน ดวงอาทิตย์ที่สดใสขึ้นมานะครับแม้ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจนะครับแต่ชีวิตเส้นทางดวงของชาววันอังคารคือผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคมีเส้นทางของอาชีพการงานที่เติบโตขึ้นผ่านได้นะครับแก้ไขปัญหาได้งานใหม่ๆรอมีงานรออยู่แล้วนะครับหลังจากที่ท่านพักผ่อนหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดทีนี้งานก็จะเข้ามางานรออยู่แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงงานได้บางคนมีงานใหม่ๆมารออยู่แล้วเพิ่มโอกาสตัวเองได้ดีเยี่ยมนะครับก็มีการเงินที่ดีตามมาด้วยชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีชื่อเสียงมีบารมีมีอำนาจมีความสมบูรณ์ตามเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญคือโชคลาภการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างดีมากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับดวงของคนมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจความคลุมเครือความมึนงงกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างนะครับรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วจำนวนมากๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางดวงของท่านคือการพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตดีขึ้นมีชื่อเสียงมีบารมีมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับและที่สำคัญคือมีโชคลาภมีโอกาสดีมากในเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังมีเหตุการณ์เรื่องบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกณฑ์ของการพลิกวิกฤตพลิกชีวิตก็ยังมีนะครับเพราะว่าเส้นทางอนาคตต่อจากนั้นไปคือความสมหวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันพุธคืน Tower นะครับ Tower คือ อะไรบางอย่างเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิด แต่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นมาแบบรุนแรงพลิกชีวิตได้มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธที่ยัง อยู่กับการเดินทางขับรถใช้ถนนหรือว่าทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงๆก็ต้องยิ่งเพิ่มความระมัดระวังมีสติไม่ประมาทควบคู่กันไปได้นะครับเพราะว่าในเหตุการณ์บางอย่างเราไม่อาจควบคุมได้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นสองถ้วยนี่คือความสมดุลของชีวิตการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเจรจาเรื่องของการงานความเข้าใจที่ดีต่อกันมีโอกาสได้รับผลสำเร็จรวมทั้งคนที่มีโอกาสเริ่มต้นในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเริ่มต้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับมีแฮงแมนอยู่ด้วยนะครับนี่คือการพลิกสถานการณ์ของชีวิตจากคนที่เจอปัญหาจากคนที่เจออุปสรรควันนี้ท่านสามารถที่จะพลิกวิกฤตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับคือผ่านพ้นอุปสรรคได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีเรื่องต้องควรระวังเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสองด้านนี้อาจจะพลิกกลับไปกลับมาได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคือจุดดีจุดเด่นจุดที่หักเหจุดที่มีปัญหาอย่างรุนแรงนะครับก็ต้องดำเนินชีวิตควบคู่กันไปคือว่าไม่ประมาทนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสามถ้วยนะครับคือความสมหวังในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินความรักยังอยู่ในทิศทางที่ดีที่น่าพอใจโอกาสที่จะได้รับสิ่งนี้มีมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าวันนี้ขับรถเดินทางอย่างไรก็ตามระวังป้องกันนะครับสิ่งที่เราไม่คาดคิดเพราะว่าโอกาสจะมีเกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทิศทางชีวิตของชาววันพุธยังมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักโอกาสของโชคลาภสิ่งดีๆจะหมุนเข้ามาก็เปิดกว้างครับมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับคือไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เดินหน้าต่อไปผ่านอุปสรรคได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่อาจจะมีปัญหาก็ยังมีอยู่ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนสายน้ำที่ไหลจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งชีวิตมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีเริ่มที่จะหมุนเข้ามาเป็นระยะเป็นช่วงนะครับแม้บางเรื่องอาจจะช้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับชีวิตจะมีการเคลื่อนไหวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมคนที่รอคอยงานจะได้งานทำมีการทำสัญญามีการเจรจาตกลงใหม่ๆเกี่ยวกับการงานการเงินก็เริ่มดีขึ้นมีรายรับเข้ามาความรักเริ่มดีมีความสวยงามในชีวิตเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าเหรียญนี่พูดถึงรายจ่ายนะครับแม้ว่าดวงดีการเงินดีแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเจ็ดไม้เท้าเรื่องของการงานวันนี้งานยังเดินหน้าต่อไปได้สำหรับท่านที่เข้าสู่สนามที่มีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกมีกติกามีการแข่งขันใดๆก็ตามนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลที่น่าพอใจนะครับมีงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความสำเร็จในเส้นทางของการงานนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีคู่แข่งเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะครับแต่ท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลที่ดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชินีถ้วยการงานการเงินดีครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่มีงานมีเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้มีดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแม้ว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะก็ยังสามารถควบคุมได้นะครับบริหารการเงินดีๆแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จโอกาสใหม่ๆก็จะตามเข้ามาการงานก็มีการแข่งขันกันมีกฎเกณฑ์มีกติกากันอย่างไรก็ตามท่านก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นโชคลาภโอกาสใหม่ๆจะมาจากผู้ใหญ่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้ดวงเด่นสุดยอดนะครับเปลี่ยนแปลงดีเยี่ยมเดินทางพักผ่อนได้พบความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามายิ่งใหญ่สมหวังด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Fool นะครับ The Fool คือการเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมอะไรที่ ทำแล้วสนุกเพลิดเพลินวันนี้มีเข้ามาเป็นพิเศษด้วยนะครับบางคนก็จะออกต่างจังหวัดงานก็อาจจะมีงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์อยู่ในช่วงเวลานี้เปลี่ยนแปลงงานรับงานใหม่ประมาณนี้นะครับเดินทางพักผ่อนมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น Emperor เป็นดวงของจักรพรรดิคือโอกาสของความสำเร็จยิ่งใหญ่สมบูรณ์มากนะครับจะได้รับความสมหวังในเรื่องของการงานมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้รับความสำเร็จดีมากนะครับบางคนก็จะมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยงานดีขึ้นเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีชื่อเสียงมีบารมีการเงินดีมากๆด้วยนะครับมีโอกาสรับเงินก้อนโตๆผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยความรักก็ยังหมายถึงความรักที่กำลังไปได้ดีมากๆกับชาวต่างชาติด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสองไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานสานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้เติบโตต่อไปด้วยบางคนก็เปลี่ยนแปลงงานได้นะครับมีบรรยากาศใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะมีอาชีพเสริมเติมเข้ามาเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมการเงินวันนี้เริ่มดีขึ้นรายรับหมุนเข้ามาตลอดความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นแปดไม้เท้าวันนี้มีโชคลาภดีเยี่ยมโดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้รับส่วนนี้บ้านที่ดินเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นรวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับเป็นดวงของจักรพรรดิเป็นดวงของคนที่มีความมั่นคงมีชื่อเสียงมีอำนาจมีการงานการเงินที่ดีเยี่ยมมีความรักที่กำลังไปได้ดีมากๆหลายคนก็กำลังมีความรักกับชาวต่างชาติด้วยนะครับหรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆวันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีโชคลาภมีโอกาสดีๆในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านหรือที่ดินด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้มีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นมาโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหามีเข้ามาตลอดนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับงานที่รอวันนี้มีโอกาสจะได้รับงานเข้ามานะครับไม่ว่าเป็นงานประจำการเริ่มต้นงานใหม่ๆการสานต่องานที่มีอยู่แล้วให้ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตก็เริ่มขึ้นมานะครับรวมทั้งโอกาสของงานใหม่ๆงานส่วนตัวอาชีพอิสระก็จะได้มาด้วยส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมีค่าตอบแทนมีผลของการทำงานได้ดีขึ้นนะครับความรักก็เริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นบุคลิกภาพของชาววันเสาร์วันนี้สุภาพสตรีชาววันเสาร์จะโดดเด่นเวลาท่ามกลางเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆนะครับคืองานที่ใช้สื่อสารทั้งหลายงานประชาสัมพันธ์งานดนตรีโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับวันนี้มีผลงานดีมีรายรับมีกำไรมีเงินเข้ามาตลอดนะครับแต่ปัญหาของท่านอยู่ที่ความเครียดเวลาที่อยู่คนเดียวมีความรู้สึกว่ากลัววิตกกังวลกับบางเรื่องบางอย่างอยู่นะครับรวมทั้งอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ลงตัวอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหานะครับท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องตรงนั้นตรงนี้อยู่ในช่วงก่อนหน้านี้การงานการเงินความรักอุปสรรคเข้ามาแต่โอกาสมีในการที่ท่านจะสามารถก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้งานใหม่มีมานะครับปัญหาการเงินแก้ไขได้ความรักไม่เข้าใจการแก้ไขได้เช่นเดียวกันเรื่องของความ ทุกข์ความกังวลหรือว่าสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลแก้ไขให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับนี่คือโอกาสดีการที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่จะได้รับโอกาสรับโชคลาภรับความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเข้ามาด้วยครับโชคใหญ่ๆมาแบบไม่รู้ตัวครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดความกังวลโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับแต่ว่าจุดเด่นมีการทำงานท่ามกลางคนเยอะๆในการใช้สื่องานบันเทิงงานดนตรีศิลปะทั้งหลายทั้งปวงจะโดดเด่นเป็นพิเศษรวมทั้งการเริ่มต้นงานใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวพ้นจากปัญหาพบกับความสำเร็จพบกับอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการงานการเงินก็เปิดกว้างขึ้นมารวมทั้งจะมีโชคเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อน่าตื่นเต้นด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยมีความรักดีๆมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ